สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้านาทุกๆท่านนะครับอยู่กับผมบาสเดินป่าพาหลอดนะครับ
สวัสดีครับ อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับ
วันนี้ผมกับพี่เบิร์ดก็จะได้มาบ้านผีโพง
ใช่ครับพี่พี่
มาตามหาน้อง
ครับมาดูอาการไง
ใช่ เราไม่ได้มาก็
หลายวันอยู่นะครับพี่พี่และน้องมาอยู่เนี่ยเป็นอาทิตย์แล้วนะบานนะ
ใช่เป็น ใช่ แล้วก็เป็นห่วงน้องด้วยนะ
ใช่ครับ
วันนี้เราก็ไม่ได้มามือเปล่านะ เอาไก่มาให้น้องไปซื้อมาจากตลาด
ใช่ ครับ
พาแม่ไปตลาดใช่ปะ
ใช่ครับ
ไปซื้อของพรุ่งนี้จะไปกฐินไปทำบุญ
ใช่ครับพี่พี่
แล้วก็มาดูอาการน้องว่าเป็นยังไง
ครับ
ใช่ แล้วก็จะได้พาน้องไปทำบุญด้วยนะ
นะใช่ครับถ้าน้องอาการดีขึ้นนะพี่พี่นะแต่ถ้าน้องอาการ
ครับ
แบบเหมือนเดิมเนี่ยเราก็คงจะพาไปไม่ได้นะครับพี่พี่
ครับ ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามด้วยนะครับ
อืมอืม
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง ผมลงคลิปอะไรก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับ พร้อมยัง
พร้อมนะครับ
ไป ไปกันครับทุกคน
มึงว่าน้องจะเป็นไงบ้างวะบาส
ไม่รู้อ่ะ เราก็ไม่ได้มาหาน้องก็เป็นอาทิตย์แล้วนะ
อืม
ก็เป็นห่วงน้องด้วย
ก็เป็นห่วงอยู่นะ
ใช่ครับ
อืมอืม ลองมาดู นะครับเพื่อน้องจะดีขึ้นนะบาสนะถ้าไม่ดีขึ้นเนี่ยเราลองมาหาดูตอนเช้ากันปะล่ะ
ใช่ อุ้ย ใช่ใช่
ถ้ามาหาดูตอนเช้าเนี่ยเพื่อน้องจะแบบ รู้สึกตัวนะ
อืม อืม
เพราะว่าเห็นพระอาจารย์เนี่ยแนะนำมาให้คืนไม่ดีขึ้นเนี่ย
ใช่
ให้เราลองมากลางวันดูครับพี่พี่
ใช่ครับทุกคน
ลอง เดินไปบอกดิ ก่อนการที่จะ วังเวงนะบาน
อืม
เฮ้ยบัสบัส
ฮะฮะ
กูเจอคนนั่งห้อยขาว่ะ
ใช่เปล่า
มึงเจอปะ
ไม่รู้อ่ะ กูหันกล้องขึ้นไปไม่ทัน
เมื่อกี้กูเจอแวบๆไม่รู้ในกล้องเจอเจอทันหรือเปล่า
เออ
กูก็หันขึ้นไปทันหรือเปล่าไม่รู้
ใช่ เดี๋ยว
แล้วก็นั่งห้อยขาเหมือนโดดลงไปข้างล่างอ่ะ
ใช่ปะ
เออ
ไปดูไปดู
ลองไปดูดิ ผมจะลองไปดูนะพี่พี่นะ เมื่อกี้มึงเจอปะ
กูหันกล้องขึ้นไปไม่ทันว่ะ
เอาดี
เออ
ลองขึ้นไปดูกัน แต่กูว่ากูตามไม่ฝาดแน่นอน
คนไก่เหรอ
เจอปะวะ
คนไก่เหรอ
คนไกล
เออ คนไก่เออ
ใช่ปะ เฮ้ย รอบที่แล้วเรามาไม่มีนะพี่พี่ เอาแล้วพี่พี่ แต่เมื่อกี้กูเจอนั่งห้อยขาอยู่ตรงนั้นอะ แล้วโดดลงไปด้านล่างอะ
ไม่มีอะไรเลยวะ
ไหนหลบกูหน่อยดิ
ดูดิ
อืมว่ะ ไม่มีอะไรจริงๆว่ะพี่พี่ น่ะ ขอเข้าไปดูหน่อยดิบ้าง
อืม ข้างล่างเป็นห้องเก็บของเหรอวะ
ไม่มีตัวอะไรเลยนะ ไม่รู้เหมือนกันเหมือนจะเป็นห้องลับของผีโพงอะ
เออ
ไป
ไปเถอะ
เราลองเดินตามหาน้องกันดูครับพี่พี่ ว่า ว่า โจมาหา ว่า ว่า บาส บาส บาส
ฮะ
ลองไปดูฝั่งนู้นดิ
ไป
เดี๋ยวกูจะดูฝั่งนี้นะ
โอเค
เจออะไรบอกด้วยนะ
เออ เจอเปล่า
ไม่เจออะไรวะ
กูไม่เจอว่ะ ไม่เจอ
มึงเจออะไรนะ
กูไม่เจอ มึงเจอปะ
ไม่เจอว่ะ
น้องแห่หายไปไหนวะ
ไม่รู้ว่ะเฮ้ย เสียงอะไร
หนูปะ
ไม่รู้ เราลองนั่งซุ่มดูป่ะ
อืม
ลองนั่งซุ่มดูตรงนี้แป๊บนึงครับพี่พี่ ลองปิดไฟ นั่งดูตรงนี้สักพักนึงนะ แอบในป่านะ ขออนุญาตนั่งซุ่มดูสักพักนึงครับพี่พี่ ลองนั่งซุ่มดูสักพักนึงนะ ถ้าน้อง ยังไม่มาเนี่ยก็ไม่รู้จะทำไงแล้วนะบ้านนะ
อืม
จุงเยอะว่ะ ไม่เจออะไรเลยวะ
อืม
ลองนั่งดู พักนึงถ้าไม่เจอเนี่ย เราก็ถอยเลยนะ
อืม
เพราะไม่รู้ว่าน้องอยู่ที่บึงผีโพงหรือเปล่าถ้าไม่เจอตรงนี้เราเราลองไปดู
วันนั้นกูเข้าไปนี่น้ำเยอะเลยนะเว้ย
เออถ้าตรงนี้ไม่เจอเดี๋ยวเรา ลองเข้าไปดูกันปะ
เออ
เผื่อน้องจะอยู่นั่น มึงว่าไง
ไม่รู้อ่ะ
ลองเสี่ยงดู นะ
อืม
ลองนั่งดูอีกพักนึงก่อน ถ้าน้องยังไม่มีวี่แววเนี่ยเดี๋ยวลอง ลองเข้าไปดูกัน ไม่รู้
เยลลี่เยลลี่อันนั้นนะเทยนะคุยอันนั้น
เป็นห่วงน้องมากนะตอนเนี้ยไม่ใช่อะไรหรอก
อืม
ไม่รู้ไงพี่ๆว่าตอนนี้เนี่ยน้องจะเป็นยังไงบ้าง
อืม
นะครับ เราก็เป็นห่วงกัน นะกลัวน้องจะเป็นอันตรายบ้าง อย่างนู้นอย่างนี้บ้าง นะครับพี่ๆ ก็ช่วยช่วยเหลือกันไปนะบ้างนะ
ใช่ใช่ครับ
เสียงก็อาจจะดังนิดนึงนะครับพี่ๆ น้องแม่งไม่มีวี่แววเลยวะบ้า
เออ
ฮะ
ไม่เจอเลยนะ
ไม่มีวี่แววเลยอะ ยังไงวะเนี่ย
ไม่รู้
ฮะ ไม่มีวี่แววเลยนะเว้ย เงียบเลยเนี่ย เออ ปกติน้องเรามาในป่านนี้เนี่ยออกมาแล้วนะเว้ย
อืม
นะ
อืม
มันเริ่มจะแปลกๆแล้วกูว่า มึงว่าไง
ไม่รู้
กูว่าเริ่มจะแปลกๆแล้ว นะ เงียบจังวะวันนี้กูว่าผิดปกติแล้ววะ ไป กูได้ยินเสียงเดินนะ ไอ้บ้านไอ้บ้าน
ว่า ว่า ในตรงนั้นอย่าเนีย ว่า น้องจริงด้วยพี่พี่ ว่า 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 เนเบิร์นั่นแหละ อย่ามาเมื่อเชอเนอแกอังคือจอ ขวา ขวา ยังคือจอแกอย่ามาเมื่อเชอเนอ จอมาเมื่อเชอเนอแน่ เนเพอวะ เนเพอวะ ขวา ขวา ขวา
บาสบาสระวังด้วยเอามา
ขวา เนเพอวะ
ไม่รู้พ่อแกไปทางไหนพี่ผมก็ต้อง คอยระวังหลัง หน้าหลังกันด้วย บาส
ขวา ขวา
เหมือนน้องแกหาอะไรสักอย่างเนี่ย เหมือนน้องแกหาอะไรอยู่อะนะบาสนะ
เอาขึ้นนั่นแหละ เอาช่องเชียร์ หืม ควางขึ้นนั่นแหละ โจเกชูช่องเพียนนะชี เอาเชียร์
บาสบาส ถอยออกมาหน่อยบาส อย่าไปใกล้เกิน ป้องกันตัวเองไว้บ้างนะ
ขวา
เฮ้ย
ใจใหญ่ๆจีนะ ขวา
บาสเอาไก่ไปให้น้องก็ได้
เอานี่เพเพอ่ะ
ตอนนี้น้องบาสกำลังเอาไก่ไปให้นะ
โยกว่าช่อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด กี่ออนเลยโยเนี่ย น้องแกรีบหยิบเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยกี่ออนเลยโย เฮ้ยเฮ้ยแกออกมาแล้วบัส เฮ้ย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  เฮ้ย อือหือ
น้องแกทำอะไร กำลังกินไก่เลยอ่ะ อือหือ อือหือคว้า ดวงจิคว้า เฮ้ย น้องกินไก่พี่พี่ บาส
หืม
มันแบบสยองว่ะ
อืม
แต่ตอนเนี้ยกูว่านะ เหมือนน้องเนี่ย มันต้องมีของอะไรสักอย่างในร่างกายอ่ะ เราต้องหาดึงออกให้ได้หรือว่าจะเป็นสร้อยที่น้องค่อยไปหาเราตั้งแต่แรกวะ
เออ
อันนั้นหรือเปล่า ฮะ
ไม่รู้อ่ะ
รอพรุ่งนี้ก่อน น้องกินไก่น่ากลัวมากครับพี่พี่ โอ้โห
ไอ้เนาะไอ้ไอ้ไอ้ที อ่ะไอ้เหี้ย
น้องกินไก่อย่างน่ากลัวเลยพี่พี่ เอฟ ซี ครับ
น่ากลัวจริงครับทุกคน
แกจะรู้หรือเอาลูก เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย น้องไปไหนวะ เอาทำแบบนั้นแหละ
เฮ้ย เอ๊ะ
แจ้งมาแล้วแหละ
ขึ้นมาเร็ว
เฮ้ย น้องมองก่อนว่ะ
เออเห็นแล้ว มันขึ้นมาช้าจังวะ
คว้า น้องกินแบบหิวมากครับพี่พี่ น้องหิวมาจากไหนวะ
ไม่รู้อะ
ผมต้อง รักษาน้องให้ได้ครับพี่พี่ผมสัญญาเลย ผมต้องทำให้ได้ อาการน้องตอนนี้ยังไม่ดีขึ้นเลยนะครับ สงสารน้องอยู่นะบ้านนะ
อืม
ขวา ฉันจะรู้เรื่องเอาลูกไงน้องไข่ ขวาเฮ้ยเฮ้ยบ้านน้องไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยน้องเป็นฝาฟอนหรือเปล่าพี่พี่
ครับบัสไม่รู้
รอยเลือดเต็มเลยเนี่ยบอกนั่นน่ะดำๆเห็นปะ
อืม
น้องไปไหนวะ
ไหนวะ ไงเบิร์ด
เยี่ยมดา เยี่ยมดาเจ้
เฮ้ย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 เบิร์ดเบิร์ด
เฮ้ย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 
เชี่ยน้องเกือบจับกูได้ละ
เฮ้ย มีเรื่องมีเรื่องอย่าง
เออ
มีเรื่องอยู่เลย เยี่ยดะ
เหนื่อยวะ
บริอยู่ เยี่ยดะ เมื่อกี้เหมือนน้องขาดสติไปพักนึงนะ
เออไปดูดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วิ่งพุ่งออกมาเลยบัส มึงเจอปะ
เออ
อ๋องชอบอ๋องชอบเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เบิร์ดเบิร์ด
เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นบัส เราค่อยๆกล่อมน้องดีกว่า เรารื้อฟื้นความทรงจำน้องดีกว่า ตอนนี้อ่านน้องจะยังขาดสติอยู่ เราค่อยๆกล่อมน้อง ว่า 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 ในทางไหนเจ้านี้เชีย ว่า ลูกก็เรียกอังมีลูกอูนะแน่ ในทางไหนเยนี้เชีย เยอะไม่อะเบิร์นนะวะหนูเวนะ ทางไหนนี้เชีย ว่า ว่า
เฮ้ยเฮ้ย
ว่าไม่ตกใจ
ในทงไหนอย่างนี้เชีย
โจเมื่อเช้านี้นี่แหละแน่
ถ่ายกันได้โจเชีย
ก็ตอนนี้เนี่ยพวกผมกำลังกล่อมน้องให้น้องแบบจำพวกผมได้ก่อนนะพี่ๆนะแต่ตอนนี้น้องกินไก่เรื่อยๆเลยนะบาสนะ
อืม
อืมอืม
ถ่ายกันได้โจเชีย ว่า ถ่ายกันได้โจเชีย ไม่ยอมฟังเนอะ
ตอนนี้พวกผมกำลังเจรจากับน้องอยู่
ขวาเว้ย เบิดเบิด
เดี๋ยวช่องด้วยท้องมีเยอะอยู่
ไปไปไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เบิดเบิด
เหมือนน้องจะจำผมได้อยู่นะพี่พี่ เฮ้ยเหมือนน้องจำได้นะเว้ย เราคุยไปมาเมื่อน้องจะจำได้นะเว้ยบาส
ไม่รู้อ่ะ
เมื่อกี้น้องไม่ได้วิ่งตามนะมึงน้องออกมากินข้างนอก เหมือนพยายามสื่อว่าน้องแบบอยากให้เราช่วยเหลือหรือเปล่า เพียงโจเมอเฉอ เฮ้ยน้องพยักหน้าอยู่นะเพียงโจเมอเฉอว่า เดี๋ยวกูคุยนะเมื่อลองกันนะ เพียงโจเมอเฉอว่า
เฮ้ย
ใช่ปะ
เออ
เฮ้ย
เพียงโจมาเฉอว่า เออ
เฮ้ยผมถามให้พี่ช่วยไหมน้องเหมือนจะจำได้แล้วนะ
เออไปดูดิไปมึงอะ
ไปดูใกล้ๆกลัวเข้ามาทำร้ายดิตอนนี้น้องยังไม่ใช่คนนะเว้ย
เดี๋ยวกูจับกล้องให้
รอดูอาการน้องไปเรื่อยๆก่อน
เลลี่เนลี่อองช่องได้เออวะ ว่าแกอยู่ช่องเพียงโจอองเชียวอ่ะเนี่ยอองมาล้าละมา
น้องแต่นะรุ่นนู้นเพิ่นละจี้ละแจกกันนะ น้องกำลังกินไก่นะพี่ โมโม่ก็เพิ่นเฉียทองวะว่าเฉียทอง เฉียทองเฉียทอง
เบิร์ด
เฮ้ยน้องเฮ้ยเฮ้ย
เป็นไรวะ
มันของขึ้นอ่ะ
จะท้องเหรอ เกือบโดนกูละ
เหมือนน้องของขึ้นอ่ะพี่พี่เนี่ยเหมือนจำได้บ้างจำไม่ได้บ้าง
ชูท่าวะ
เฮ้ยเฮ้ย
ออกมาก่อน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอ่ะ
ใช่ หนูไก่อองเนี่ยบุค
ไทยใจตะลุเรื่องกิโซ
ไปเพ
เหมือนน้องจะเดินหายไปด้านหลังนะ
เฮ้ย อะไร
อองกิซูโนมูเชิญเหรอพ่ออองกิซูโนมูเชิญอะ
หายไปไหนวะ
เกเลยโย ควะ เฮ้ยเฮ้ย
เบิร์ดเบิร์ด
โอ้ก็ใช่ไหม ลีลู ลู ควะ ควะของนายโจนี่จ้ะใจจะดูลีลู เฮ้ย น้องวิ่งไปหาพ่อหรือเปล่าวะบาส
เพ่เพ่ ใส่ตะลุก
เฮ้ย ผมขอไม่ตามดีกว่านะพี่พี่ เหมือนน้องหาพ่ออยู่นะบาส เฮ้ยเฮ้ย กว่าเราถอยก่อนดีกว่าถ้าพ่อน้องมาเนี่ยเราซวยแน่
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาดูอาการน้องอีกทีนึงนะครับพี่พี่ เมื่อกี้น้องเหมือน เหมือนจำพวกผมได้แล้วนะกูว่าเมื่อกี้
เออ
นะ
เออ ในโลนเพอว่าเกมเมอร์เชลเธอ
เอางี้พี่พี่ เรา เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาใหม่ดีกว่า
เออ
นะครับ ดูพี่พี่น้องเนี่ยเหมือนจะเรียกหาพ่อเหมือนมองหาพ่อเลยอะ
อืม
เห็นปะ
เออ
เหมือนปะ เหมือนนะเว้ยกูดูอะ
แกเหมือนกูได้ยินว่าเพอเพอเกมเมอร์เชลเธอ
อืม กูว่าได้ยินไม่ค่อยชัดว่ะ ไม่แน่ใจน้องเรียกหาพ่อหรือเปล่า
อืม
นะครับพี่พี่ เอฟ ซี ก็ยังไงพวกผมขออนุญาตถอยก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราค่อยมาดูใหม่หลังจากเราไปทำบุญกลับมานะบานนะเดี๋ยวเราจะเอาสายสิญจน์กับน้ำมนต์มาด้วย
ใช่ อืม
นะพี่พี่ ไปบ้าน
ไป
เราจากนอกสถานที่ดีกว่า ไม่รู้ว่าน้องจะแบบอาการขนาดนี้เลยนะบานนะ
เออ ตอนนี้เราทั้งสองคนก็ได้ออกมาอย่างนอกสถานที่แล้วนะครับ
ใช่ครับพี่พี่
ตอนนี้อาการน้องก็ยังไม่ดี
ใช่ครับยังไม่ดีขึ้นเลย
ใช่ แต่ว่าอะไรไม่รู้นะที่น้องแขวนไว้สีดำ
ใช่ ใช่ครับพี่พี่ผมว่าน่าจะเกี่ยวตรงนั้นด้วยนะบาสนะ
ๆใช่
เดี๋ยวเราถ้ามาพรุ่งนี้เดี๋ยวเราเอาน้ำมนต์มาแล้วก็ใส่สิญจน์มาดูนะ
ใช่แล้วก็เราก็จะเอาตรงนั้นของน้องทุกๆอย่างที่น้องแขวนออกนะ
ใช่ครับพี่พี่
ใช่
ก็ลองเอาออกดูนะเผื่อน้องอาการน้องเนี่ยจะดีขึ้นมาหน่อย
ใช่ครับ
นะบาสนะ
ใช่ครับ
ก็จะลองดู นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันดีกว่าบาส
ครับ ก็อย่าลืมนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อผมลงคลิปอะไรก็จะได้ไม่พลาดกันทุกคนครับ พวกผมทั้งสองคนก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ